สวัสดีครับครับอยู่กับบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม มาครับผมวันนี้พามาชมบรรยากาศหลังบ้านครับผม ว่าจะขึ้น ไปบนภูไปชมวิวก็น่าจะไปไม่ได้ครับผม พายุก็เริ่มมาแล้วครับผม นู่นครับผม ก็เลยพามาชมบรรยากาศหลังบ้านครับผม ไปครับ ก็ มีเยอะแยะครับผมปลูกนู่นปลูกนี่เต็มเลยครับผม วันนี้ก็มีงานเข้าครับผม วันนี้ก็ จะมา โอ้ฟ้าร้องครับผม อันนี้ก็ ต้นเงาะครับผม ยายปลูกเงาะไว้ ต้นน้อยหนา ต้นน้อยหนาต้นใหญ่ก็มีครับผมอยู่นู่นครับผม อาจจะอยู่ประมาณสามสี่ต้นครับผม เป็นลูกเป็นผลแล้วครับ มีต้นทุเรียนน้อยครับผม นี่ครับผมที่ผมได้งานมาวันนี้ <laughs> มารื้อกอไผ่ครับผม ตัดกอไผ่ลงครับ <coughs> งานวันนี้ครับผม โอ้มีแหนงด้วยครับผม เสียงฟ้าร้องครับผม นู่นครับผมมาแล้วครับผม เห็นไหมครับผม ขึ้นมาแล้วครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะตกไหมครับ ต้องรอชมกันครับผม นี่ก็คืองานของผมครับผมวันนี้ ตัดกอไผ่ โอ้หน่อไม้ไม่ได้เอาไปกินครับผม ตายแล้วครับผม นี่ก็ ต้นฟักทองครับ หรือบักอึ นี่ครับผม งามมากครับผม อื้อหือ สวยงามมาก ลมก็เริ่มมาแล้วผมครับลมก็แรงพอสมควร แต่ก็ ไม่เป็นไรครับผมวันนี้ผมจะเอากอไผ่ลงครับผม ดูครับผมภูสวยๆเลยครับผม เห็นไหมครับ มีแต่ภูครับผม ฝั่งนี้ภู ภูยาวไปหมดเลยครับผม อันนี้ก็ภูครับผม เห็นไหมครับ มีแต่ภูแต่ผาครับผม ที่เพชรบูรณ์ครับผม อ่า ฝั่งนี้ก็จะเป็นใบสับปะรดหมดเลยครับผม แถบยาวเลยครับ มีต้นมะขามหวานแซมบ้าง โอ้ เสียงฟ้าร้องครับผม ต้นบักนัดครับผม นี่ครับผมกอที่ว่าเอาออกไปก็ จะเป็นอย่างนี้ครับผม ปลูกไว้ในบ้านมันก็ใหญ่เนาะ ก็เลยออกครับผมกอไผ่ จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ถ้าออกเสร็จ อ่าครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับบ่าวเอ็กบ้านนาด้วยนะครับผม ก็มาถ่ายบรรยากาศให้ดูครับผม วันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม คือมาแล้วครับผม ขอบคุณครับ